มุมบ้านลานสวน อี พี นี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับ African violet ไม้ดอกแสนสวยที่นิยมนำมาปลูกประดับภายในบ้าน ทั้งนี้เพราะมีขนาดเล็ก ดอกมีหลากหลายสีสันสวยงาม ทั้งยังไม่ต้องการแสงแดดที่มากมายนัก จึงเหมาะอย่างยิ่งกับการนำมาปลูกประดับภายในบ้าน African violet มีถิ่นกำเนิดตามแถบเขาทางตอนเหนือของประเทศแทนซาเนีย และทางตอนใต้ของเคนยาในทวีปแอฟริกา ถูกค้นพบครั้งแรกที่แทนซาเนียเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า African violet ในธรรมชาติมักพบขึ้นอยู่ตามป่าต้นน้ำลำธารที่มีฝนตกชุก สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ค้นพบครั้งแรกโดยนักวิทยาศาสตร์ชื่อ บารอน วอลเตอร์ วองเซนพาวเลีย ต่อมาได้มีการนำมาปลูกในสวนพฤกษศาสตร์ เฮอร์เลนเฮาเซน ของเยอรมนี พร้อมชื่อใหม่ว่า เซนพาวเลีย ไอโอนันทาส่วนที่มาของชื่อ African violet น่าจะมาจากต้นกำเนิดที่ถูกค้นพบในทวีปแอฟริกาและสีม่วงของดอก อีกในหนึ่งก็คือ ดอกมีลักษณะคล้ายกับดอกไวโอเลตนั่นเอง African violet เป็นไม้ล้มลุกเนื้ออ่อนที่มีอายุยืนยาว ลำต้นสั้น ใบอวบน้ำ มีขนปกคลุมทั่วทั้งใบ บางพันธุ์มีใบด่างสีสวยงามแปลกตาดอกออกเป็นช่อ มี ห้าถึงเจ็ด ดอกต่อช่อ การช่อสั้นหรือยาวขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ เป็นดอกสมบูรณ์เพศ กลีบดอกรูปไข่ มีห้ากลีบหรือมากกว่า มีหลากหลายลักษณะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มคือ กลุ่มดอกชั้นเดียว คือดอกมาตรฐานแบบไวโอเลต กล่าวคือ กลีบดอกบนสองกลีบจะมีขนาดเล็กกว่าสามกลีบล่างอย่างเห็นได้ชัด โคนกลีบเชื่อมติดกัน ซึ่งเป็นลักษณะแรกพบในธรรมชาติ กลุ่มที่สอง กลุ่มดอกกึ่งซ้อนสองชั้น กลุ่มที่สาม กลุ่มดอกแบบดาว ขนาดดอกค่อนข้างเล็ก กลีบดอกชั้นเดียว ปลายกลีบดอกแหลม มีขนาดเท่ากัน โคนกลีบเชื่อมติดกัน ดูคล้ายรูประฆัง มักพบในพันธุ์เลื้อย สีของดอกแรกพบเป็นสีฟ้า ปัจจุบันถูกพัฒนาสายพันธุ์ จนได้ออกมาหลากหลายสีสัน ส่วนลักษณะของกลีบดอกก็มีชื่อเรียกเฉพาะได้แก่ ดอกแบบเจนีวา คือดอกที่มีกลีบสีขาว ดอกแบบแฟนตาซี คือดอกที่มีจุดและแต้มของสีอื่นปน ดอกแบบไคมิล่า คือดอกที่มีสีขาวพาดยาวเป็นทาง รูปกงล้อ ตัดกับสีพื้นของดอก African violet แบ่งออกเป็นสามสายพันธุ์คือ สายพันธุ์มาตรฐาน เส้นผ่าศูนย์กลางทรงต้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ขนาดดอก หนึ่งจุดห้าถึงสี่ เซนติเมตร มี ห้าถึงเจ็ด ดอกต่อช่อ สายพันธุ์แคระและกึ่งแคระ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางทรงต้นไม่เกิน สิบห้า เซนติเมตร ส่วนพันธุ์กึ่งแคระไม่เกิน สิบแปด เซนติเมตร ขนาดของดอกจะใกล้เคียงกับสายพันธุ์มาตรฐาน สายพันธุ์เลื้อย ลำต้นจะมีข้อห่างกันมาก เมื่อโตเต็มที่จะมีทรงต้นใหญ่ ดูเป็นก้อนกลมทั้งใบและดอก ส่วนพันธุ์กึ่งเลื้อย ยอดจะตะแคงไปข้างใดข้างหนึ่ง และจะเจริญเติบโตไปทางด้านข้าง มักจะออกดอกดกและปลูกเลี้ยงง่าย นิยมนำมาปลูกบนหินฟองน้ำหรือกระถางแขวน ความเป็นมาของ African violet ในบ้านเรา เริ่มขึ้นในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย โดยหม่อมราชวงศ์พันทิพย์บริพัตร ซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งนายกสมาคมไม้ประดับแห่งประเทศไทย เป็นผู้นำ African violet มาปลูกในประเทศไทยเป็นท่านแรก อีกท่านที่ชื่นชอบ African violet เป็นชีวิตจิตใจก็คือ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ที่ถึงขั้นเอ่ยปากบอกกับใครๆว่า African violet เป็นไม้ดอกในบ้านที่สวยงามที่สุดในโลก African violet ในธรรมชาติมักพบขึ้นอยู่ตามไม้ผุ ซอกหินริมน้ำตก ที่ที่มีแสงน้อยและความชื้นสูง ดังนั้น หากเราต้องการนำมาปลูกไว้ในบ้าน ก็ควรตั้งวางไว้ในที่ที่มีแดดส่องถึงในช่วงเช้า อย่างริมหน้าต่างเป็นต้น และไม่ควรให้ได้รับแสงแดดโดยตรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงบ่าย เว้นแต่จะปลูกใต้ตาข่ายพรางแสง ส่วนวัสดุปลูกก็ควรเลือกที่ร่วน โปร่ง ระบายน้ำดี ส่วนการให้น้ำก็ระวังอย่าให้มากจนเครื่องปลูกชื้นอยู่ตลอดเวลา เพราะนั่นจะทำให้รากเน่าได้ง่าย และในช่วงที่ออกดอกก็ยังต้องระวังอย่าให้ดอกโดนน้ำ เพราะจะช้ำและร่วงเร็ว หลายๆคนยกให้ African violet เป็นหนึ่งในไม้ปราบเซียนที่เลี้ยงยาก แต่ถ้าหากเราเข้าใจธรรมชาติและปลูกเลี้ยงอย่างถูกวิธีแล้วจะพบว่า African violet ไม่ได้ปลูกเลี้ยงยากอย่างที่คิดเลยขอบคุณที่รับชม โปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ